ครับสวัสดีครับผมหนุ่มวงกะลาครับผม ยังหนุ่มแล้วแต่คนมองแต่ถ้าส่วนตัวผมในหัวใจของผมผมรู้สึกว่าผมแข็งแรงกว่าแข็งแรงกว่าตอนอายุสามสิบเข้าใจ หลายอย่างครับเข้าใจว่า ควรจะต้องอยู่ในวงการนี้ยังไงเข้าใจว่า เราไม่ได้เป็นศูนย์กลางจักรวาลอะ เหมือนพอพอเราโตขึ้นแล้วเราเพิ่งค้นพบว่าตอนที่เราดังที่สุดอะเราเคยคิดว่า เราคือวงดนตรีที่ดังที่สุดแต่ในความเป็นจริงแล้วในเมืองไทยมีคนดังกว่าเราอีกเยอะมากเลย ก็อัลบั้มแรกนะครับชุดที่หนึ่งก็เป็นชุดที่ เรามีแต่ความฝันเต็มร้อยเราไม่ได้รู้จักเลยว่า วงการนี้เป็นยังไงเราแค่มีความฝันแล้วก็เข้ามาแล้วก็ก็เป็นนักร้อง ก็มีทีมงานโอบอุ้มดูแลอย่างเต็มที่ผมเขียนเพลงครึ่งหนึ่งพอชุดที่สองก็เหมือนจะโตขึ้นเข้าใจขึ้นชุดที่สามก็แข็งแกร่งขึ้น My Name is กะลาโอ้ชุดสองชุดสามนี่ โคตรสำเร็จเลย ชุดที่สี่ก็เหมือนจะห้าวขึ้นทำเพลงอะไรก็ไม่รู้ชุดที่ห้า ก็กลับมาเป็นผู้เป็นคนเหมือนเดิม ชุดที่หกก็ลงคลองไปเลยอะไรเงี้ย หกอัลบั้มทำให้เห็น เห็นสัจธรรมอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเยอะ เป็นหนุ่มกะลามาประมาณหกปี เอาจริงๆผมว่าหนุ่มกะลาดังกว่า คือตอนเป็นวงกะลา เราดังแต่เพลง คือเพลงเนี่ย ผมว่าคนไทยปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าผมขายเป็นล้านตลับอะ แล้วผม ทุกอัลบั้มผมมีเพลงสำเร็จ โคตรเยอะเลย แต่ตัวผมขายไม่ได้นะ ผมไม่สามารถไปอยู่ใน แพลตฟอร์มอื่นๆที่ต้องการขายภาพลักษณ์อะ แต่พอพอเป็นหนุ่มกะลามันไม่ใช่ผมไม่ได้บอกว่าผมดูดีขึ้นหล่อขึ้นอะไรนะแต่หมายแต่หมายความว่าถ้าเทียบกันอย่างงานจ้างเฉยๆก็ได้ ตอนเป็นวงกะลาสักชุดที่สองชุดที่สาม My Name is กะลาอย่างเงี้ยผมว่านั่นคือโคตรอภิมหาความเยอะแล้วนะ มันเทียบไม่ได้กับความตามมันเทียบไม่ได้กับความเป็นหนุ่มกะลาเลยนะคือตอนเป็นหนุ่มกะลาเนี่ยคือต้นปีเนี่ย คิวเราก็เต็มไปยันปีหน้าแล้วอะไรเงี้ย คือมันเป็นแบบนั้น
เธอคงหมดแล้ว ไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่ามีใคร
มันเริ่มต้นจากการที่เราอยากเป็นศิลปินอันนี้ตรงๆนะครับตัดความฝันของผมทิ้งไปนะอันนี้เป็น เป็นความฝันของคนทั้งวงอะเราอยากเป็นศิลปินเพราะว่าเราเห็นจากตัวอย่างแล้วเราเห็นจากคำโปรยของคลื่น Hot Wave Music Award ว่าถ้าใครชนะการประกวดจะได้ออกเทปเป็นศิลปินโอ้โหมัน นี่แหละคือจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบลาบานูนเราอยากเป็นแบบวงละอ่อนวงอิมอะไรเงี้ยที่เขาแข่งมาแล้วเขาได้ออกเทป เจมส์เรืองศักดิ์ครับ <laughs> ไม่ใช่ จริงๆมันมีหลายคน ผมต้องบอกว่ามันมันถูกแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงที่ผมอยากเป็นนักร้องของผมเองเนี่ย ผมเติบโตมาด้วยความ popular ความ popular ไม่ได้หมายความว่าเป็นนักร้องเพลงป๊อปเต้นนะ แต่หมายความว่าณพศนั้นเวลานั้นใครที่เป็น popular เช่นนาทีนั้นคืออาจจะเป็นพี่เบิร์ดอาจจะเป็นลิฟต์ออยอาจจะเป็นพี่เจเจตลิน หรืออาจจะเป็นหินเหล็กไฟก็ได้ที่มัน popular ที่สุดณนาทีนั้น ผมเสพความ popular นั้น ผมไม่ได้เป็นคนเสพเพลงอินดี้ ไม่ได้เป็นคนเสพเสพเพลงที่ฟังยากๆอะไรเลย ผมเป็นคนเด็กคนหนึ่งที่เสพ เสพความ popular เราก็เลยจะได้แบบไอความ popular ของคนเหล่านี้มาประมาณหนึ่ง พอเริ่มเล่นดนตรีก็จะเป็นอีกวงดนตรีหนึ่งเช่น เช่น ถ้าตอนที่เริ่มเล่นดนตรีก็จะมีโลโซ มีหินเหล็กไฟ มีโมเดิร์นด็อกอะไรอย่างเงี้ยก็แบ่งเป็นสอง part ผลงานตอนนี้มีเพลงปล่อยเพลงลมเพลงสบายดีหรือ เพลงที่อยากอธิบายจริงๆคือเพลงลม มีคน มีคนชอบเยอะมาก แล้วก็มีบางบางกระแสก็รู้สึกว่าผมทำเพลงหลงแนว ไปร้องเพลงเป็นลูกกรุงอะไรไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผมจะบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ผมไม่ตั้งใจเอาใส่ไว้ในอัลบั้มใหม่ ผมตั้งใจมอบให้คนที่ซื้ออัลบั้มผมเท่านั้น ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้คนทั้งประเทศฟัง ใครที่ซื้อซีดีผมเนี่ยผมก็เอาเลยเรามีเพลงแถมไปให้สองเพลงอะไรเงี้ย และทีนี้ค่ายอ่ะ เขารู้สึกว่ามันเข้ากับช่วงโควิด มันมีความคิดถึงกันเราห่างไกลกันค่ายค่ายเลยขออนุญาตผมไปปล่อยเท่านั้นเอง อันนี้คือเรื่องที่อยากจะอธิบาย มีเพลงพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน อยู่ใน ในงานอัลบั้มของหนุ่มกะลานะครับ ชุดล่าสุดเนี่ย แต่งเพราะว่า ไม่มีทางไปแล้วอะแล้วมันก็ท้อมันอยากเลิกร้องเพลง ใจใจจริงๆผมไม่ได้อยากเลิกร้องเพลง แต่ว่า เราเหมือนเราเราเราจะรู้ตัวแล้วว่า มันไม่ใช่ที่ของเราแล้วอะแล้วอยู่บ้านทำอะไรไม่ได้อะแต่งเพลงก็ปล่อยมาหมดแล้ว ปล่อยเพลงแรกไปแล้ว ปล่อย เพลงปล่อยมือชั้นก็แล้ว อย่าล้อเล่นก็แล้ว แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สุดสักทีอะก็เลย ไม่รู้ทำไงทำอะไรไม่ได้แต่งเพลงแม่ง ก็เลยนั่งแต่งเพลงแล้วพูดกับตัวเองว่า พรุ่งนี้ค่อยว่ากันช่างแม่ง ก็เลยเป็นเพลงเนี้ยขึ้นมาแล้ว แล้วพอเขียนจบในเวลาสั้นๆด้วยคือคือประมาณสักสิบกว่านาทีเอง แล้วตัวเองมันฮึกเหิมเฉยเลยอ่ะคือแบบท่อนฮุกที่มันร้องถ้าหากเหนื่อยนักให้หัวใจได้พักผ่อนอ่ะมันรู้สึกแบบเฮ้ยเราผ่อนคลายขึ้นจริงๆเออพอหลังจากแต่งเพลงนั้นแล้วรู้สึกว่า เราเริ่มมีสติขึ้น <laughs> เป็นครั้งแรกที่แต่งเพลงเองแล้วมีสติเองอะไรเงี้ยเออ
มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่โย กระปุก ฉันมีความสุข
ผมว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ มีความสุขที่สุด มีครอบครัวด้วยมีลูกนะครับแต่ว่า เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดไม่ได้หมายความว่า ไอ้ที่ผ่านมาผมเป็นทุกข์แต่ว่าเหมือนนาทีนี้เราผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็มันมีวุฒิภาวะพอที่จะ อะไรควรวางก็วางอ่ะคือก่อนหน้านี้เราเหมือนเราจะ เอาเรื่องทุกเรื่องเอาเรื่องของทุกคนมาแบกแต่พอวันนี้เรารู้รู้ว่า อันไหนควรวาง และเรื่องไหนควรจะแบกไว้อ่ะมันเลยเหมือนมันมีความสุขเยอะขึ้น
เป็นเขาคนนั้นอยากให้ความห่วงแก่กะลา
แก่กะลา ก็ถ้าอีกยี่สิบปีไปก็ยังคงเป็นหนุ่มกะลาต่อไปครับ ผมว่า ทุกๆวันเด็กถ้าใครตามผมเนี่ย จะเห็นว่าผมจะโพสต์คำนี้บ่อยมากขอให้หัวใจเยาว์วัยตลอดกาลคนเราไม่สำคัญเลยว่าร่างกายแก่แค่ไหนถ้าหัวใจคุณยังเด็กอยู่นะคุณพร้อมจะเปิดรับทุกอย่างและพร้อมจะสนุกกับทุกอย่างรอบตัวเลย
เหนื่อยจะท้อ ต้องรออีกนาน
ทำไมต้องถ่ายรูปเหรอครับผมเคยเป็นศิลปินที่ไม่มีที่ยืนในวงการอะ ผมเคยดังมากในประเทศช่วงหนึ่ง แล้วผมก็กลายไปเป็นคนที่แม้แต่เดินที่ไหนก็ไม่มีคนจำได้อะผมได้แต่เฝ้าบอกตัวเองว่าถ้าผมมีโอกาสอีกสักครั้งแล้วกลับมาดังนะ ผมจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้พอผมกลับมาประสบความสำเร็จอีกรอบอะผมก็ไล่ทำตามสิ่งที่ผมอยากจะทำ ผมจะทำงานให้ดีขึ้นยังไงผมจะทำเพื่อแฟนเพลงยังไงอะไรเงี้ยไอการที่เราพูดว่าเรารักแฟนเพลงมากอะ มันเป็นนามธรรมอะ มันไม่ได้ เฮ้ยคุณรักเขาจริงๆเปล่าอ่ะถ้ารักเขาจริงๆมันก็ทำได้ผมผมผมเลยรู้สึกว่าผมก็เลยอยาก คืนกำไรให้เขา ก็เลยถ่ายรูป และและจนสุดท้ายพอทำแบบนี้มาหลายปีมันก็กลายเป็นว่า มันเติมพลังชีวิตนะ จุดที่บางทีไอตอนโชว์เป็น เป็นโมเมนต์ที่สำคัญแล้วผมว่าไอตอนลงมาข้างล่างแล้วได้คุยกับเขาช่วงเวลาสั้นๆได้พูดจากันนิดหน่อยมันยิ่งแบบ เติมพลังชีวิต อยากอยากทำให้อ่ะคือผมมาคิดถึงใจเขาใจเราเรื่องหนึ่งผมเคยไปดูคอนเสิร์ตของใครก็ตามที่ผมรักสักคนหนึ่งอ่ะ ผมว่าผมอยากถ่ายรูปกับเขานะอย่างน้อยที่สุดคือผมไม่ได้ถ่ายรูปก็ได้ผมแค่อยากเดินไปคุยกับเขาไปจับมือเขาสักคำพูดกับเขาว่าพี่ผมรักพี่มาตั้งแต่เด็กนะก็ได้อ่ะแล้วแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมเชื่อว่าคนดูผมก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมติดต่อผมนะครับถ้าสมมุติว่า อยากจะติดตามผลงานของผมเพจหนุ่มกะลาครับ ไอ จี หนุ่มกะลาครับทุกๆอย่างของผมหนุ่มกะลาหมดเลยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
มีใจ อยากเป็นเขาคนนั้นคนที่เธอห่วงใย ใส่ใจ แต่ก็รู้ว่ามันคงไม่มีทาง